วัสดีครับผมซีช่อง SeaZair นี้ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับประวัติตัวละครในตำนานสามก๊กนะครับผมเป็นนี้ของEP 2สามก๊กนั่นเอง ซึ่งครั้งที่แล้วเราทำประวัติของลิโป้นะครับเฟยเซียงวีรชนผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์จีนเลยก็ว่าได้ครับลิโป้เฟยเซียง วันนี้จะมาทำตัวละครคู่หูของลิโป้ไม่ใช่คู่หูเดียวเป็นคู่ต่อสู้ลิโป้เลยก็ว่าได้ที่ตัวละครที่เด่นและ เด่น ตามๆกันในตำนานสามก๊กนั่นเองครับนั่นก็คือตัวละครอย่างกวนอูนั่นเองครับถ้าพูดถึงสามก๊กก็พูดถึงลิโป้ก็ต้องพูดถึงกวนอูทุกคนก็ต้องนึกถึงกวนอูได้อยู่แล้วนั่นเองครับถ้าใครยังไม่รู้จักกวนอูงั้นเรารับฟังรับชม ประวัติความเป็นมาคร่าวๆสั้นๆย่อๆจริงๆเพราะประวัติมันเยอะมากๆสามก๊กแบบตำราเยอะจัดจะ มาพูดประวัติคร่าวๆของกวนอูคู่ปรับตลอดกาลของลิโป้นั่นเองครับผม ซึ่งกวนอูนะครับผมก็คือบุคคลในประวัติศาสตร์จีนสมัยสามก๊กคนนึงนะครับผมเป็นขุนศึกของเล่าปี่นะครับแห่งจกก๊กนะครับผม ซึ่งในวรรณกรรมเขาคือขุนพลผู้เป็นน้องร่วมสาบานของเล่าปี่นะครับผม ที่มี ความซื่อสัตย์ต่อเล่าปี่จนวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับผมแล้วเขาเป็นคู่ต่อสู้ของลิโป้นะครับผมเก่งพอๆกับลิโป้เลยก็เดียวแบบตอนต่อสู้โคตรแบบโคตรเก่งนะครับในพอๆกับลิโป้เก่ง น่าจะเก่ง เก่งกว่ากับลิโป้ก็ว่าได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า เก่งอะครับระดับแบบฝีมือที่แบบ เป็นวีรชนเลยอะครับเป็นแบบผู้กล้าได้เลยแห่งแบบจีนเลยก็ว่าได้เป็น top five เลยครับผมใน สมัยสามก๊กนะครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับก็คือกวนอูเนี่ย เป็นบุคคลสำคัญในสามก๊กนั่นแหละครับแล้วเขาก็เป็นขุนศึกของเล่าปี่นะครับผมแล้วก็ สาบานกับเล่าปี่จนวินาทีสุดท้ายแบบจะหาลิโป้อะไรประมาณนี้นั่นเองครับก็ประวัติคร่าวๆในสามก๊กของกวนอูก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมหรือถ้าใคร มีข้อติเตียนหรือว่ากล่าวผมก็สามารถคอมเมนต์ติเตียนว่ากล่าวหรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าผมอาจจะเอา ประวัติ ความเป็นมาจริงๆอาจจะมาผิดก็ได้นะครับผมก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปลิโป้คลิปที่แล้วด้วยนั่นเองครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรละเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ